สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหา ที่จะเกิดขึ้นนะครับกับรถที่ใช้ระบบส่งกำลังงานด้วยสายพานนะครับหรือรถออโต้นะครับ ก็ปัญหาตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับระบบเบรกล้อหลังนะฮะ ทีนี้ก่อนที่จะไปชมปัญหาตรงเนี้ยเดี๋ยวครูขออนุญาตกลับไปคลิปเมื่อวานก่อนนะครับว่า เมื่อวานเนี่ยที่ครูทำคลิปไปล่าสุดเนี่ยคือครูบอกว่า หลังๆมาเนี่ยรถของชาวบ้านของประชาชนที่มาขอรับบริการเนี่ย จะเจอนะครับคือใส่ยางนอกยางในเนี่ยผิดสเปค นะครับ โดยที่ทางเจ้าของเนี่ย เขาก็ไม่ได้รับการแจ้งเตือนจากช่างคือไปปุ๊บเขาจับยัดใส่ยัดใส่มา แล้วเมื่อวานคือครูก็ยกตัวอย่างไปว่า <coughs> เมื่อช่วงกลางเดือนพฤศจิกาเนี่ย ครูก็เจอเวฟร้อยสิบไอทั้งทางที่ครูไม่ใช่ร้านที่จะมีงานซ่อมตลอดนะที่เนี่ยที่เป็นโรงเรียนเราเน้นสอนแล้วก็บริการประชาชนที่เขาแบบฉุกเฉินอะไรเงี้ยเข้ามาขอรับบริการ ครูก็ยกตัวอย่างเวฟไปว่าล้อหลังเวฟเนี่ยมันใช้ยางนอกเบอร์แปดสิบทับเก้าสิบ สิบเจ็ด ถ้าเทียบกับระบบอังกฤษก็คือเบอร์ สองจุดเจ็ดห้า ขอบ สิบเจ็ด ทีนี้ที่เจอปัญหาคือ ช่างเอายางในเบอร์ สองจุดห้าศูนย์ สิบเจ็ด ใส่มาให้ จุดประสงค์คือครูต้องสื่อตรงนี้คือคุณควรก็จะใช้ยางในที่มันเบอร์เดียวกันให้มันถูกต้อง ถูกไหมฮะอ่า แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อวานโจเขาเปลี่ยนยางก็คือคันนี้ คันเนี้ยล้อหน้าใส่มาเป็น แปดสิบทับเก้าสิบ สิบสี่ ล้อหลังใส่มาเป็น เก้าสิบทับเก้าสิบ สิบสี่ เมื่อวานตอนที่เขามาขอรับบริการคือครูก็เดินไปดูล้อเอ๊ะ ทำไมขอบล้อเนี่ยหน้ามันแคบ แต่ทำไมยางเนี่ยมันป่องมันบวมผิดปกติ นะครูก็เลยเดินหาข้อมูลก็จะมีสติกเกอร์บอกอยู่อ่าเดี๋ยวครูขออ่าเดี๋ยวชี้ให้ดูตรงนี้นะเนี่ย เขาจะมีสติกเกอร์บอกข้อมูลอยู่ว่าล้อหน้า ใช้ยางเบอร์อะไรล้อหลังใช้ยางเบอร์อะไรก็คือสรุปได้ว่า รถคันนี้คลิกร้อยสิบไอเนี่ยใส่ยางนอกผิดมาทั้งล้อหน้าล้อหลังคือมันใหญ่กว่าสเปค นะครับ ถ้ามันเป็นความพึงพอใจหรือความประสงค์ของลูกค้าอันนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ครูก็บอกแล้วว่าหลายๆครั้งเนี่ย พอเราไปถามเจ้าของรถเขาก็บอกเขาไม่รู้ช่างก็จับใส่จับใส่ นะพอเอามารับบริการที่โรงเรียนแล้วครูไปแจ้งว่ามันผิดอ๋อเขาบอกเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ การใส่ยางใหญ่กว่าเดิมข้อดีคือมันให้การยึดเกาะถนนได้ดีกว่าเดิมนั่นคือข้อดีที่ครูมองเห็น ยึดเกาะถนนได้ดีกว่าเดิมแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ซิ่งเป็นร้อยเนี่ยไอ้ยางเดิมเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งาน แต่ข้อเสียพอยางมันใหญ่กว่า ราคายางแพงกว่า ถ้าเป็นยางจุ๊บท้ายก็หมายความว่ายางนอกก็แพงขึ้นยางในก็แพงขึ้น นะราคายางแพงขึ้น พอยางมันใหญ่น้ำหนักยางเป็นไงครับมากขึ้นน้ำหนักรถมากขึ้น พอน้ำหนักมันมากขึ้นมันก็ส่งผลเสียต่อการกินน้ำมันเชื้อเพลิงเยอะขึ้น ถูกไหมฮะ ยางที่หน้ากว้างขึ้นหรือถ้าเป็นล้อหน้าคุณจะต้องออกแรงบังคับเลี้ยวมากขึ้น ข้อดีเห็นมีอยู่ข้อเดียวยึดเกาะถนนได้ดีแต่ข้อเสียมีหลายข้อครูต้องการสื่อตรงนี้ว่าควรจะใส่ให้มันถูกตามสเปค โดยเฉพาะถ้าเป็นร้านถูกไหมมันก็ควรจะมียางให้มันหลากหลายหน่อย เบอร์หนึ่งมีสองเส้นสามเส้นก็ยังดียางในอ่ะไว้เปลี่ยนให้ลูกค้าให้มันตรงตามสเปค แต่ถ้าเกิดของมันหมด แก้ไขชั่วคราวอะไรอันนี้ก็ว่ากันไปเพราะครูก็ไม่รู้ถูกไหมแต่ที่ครูสื่อคือใช้ให้ตรงตามสเปค เพราะเจ้าของหลายๆคันบอกไม่รู้เรื่องเลยช่างก็ใส่ใส่มากระจายก็แพงด้วย นะ อ่ะ ครูให้ดูนะครับ แล้วก็มีท่านหนึ่งคอมเมนต์มาถามว่าแล้วถ้าเกิดเจอยางอย่างนี้ล่ะครับอ่านี่เดี๋ยวครูขออนุญาตนะ อันนี้เอ้ย ครูไม่ได้มีปัญหากับว่ายางเขาไม่ดีนะแค่เอามานำเสนอตรงนี้เห็นไหมครับ อันเนี้ยมันจะเป็นยางในเบอร์ สองจุดเจ็ดห้า ทับ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบเจ็ด หมายความว่ามันใส่กับยางนอกเบอร์ สองจุดเจ็ดห้า ก็ได้ใส่กับยางนอกเบอร์ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบเจ็ด ก็ได้ แต่ในปัจจุบันคือครูต้องถามว่าแล้วไอ้ยางนอกเบอร์ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบเจ็ด เนี่ย มันมีไหมครับ มันแทบจะไม่มีใช้แล้ว เห็นไหมฮะที่เห็นก็คือทั่วๆไปคือ สองจุดเจ็ดห้า เพราะฉะนั้น ถ้าในกรณีครูจะไปซื้อยางในนะครูขอซื้อยางในที่เป็นเบอร์ สองจุดเจ็ดห้า ขอบ สิบเจ็ด อย่างเดียวพอ ราคามันจะแตกต่างกันอยู่หลักบาทนะครับอันนี้คือครูสมมุตินะสมมุติว่า ถ้าคุณซื้อ สองจุดเจ็ดห้า สิบเจ็ด เส้นละหกสิบ ถ้าคุณซื้อเป็น สองจุดเจ็ดห้า ทับ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบเจ็ด มันจะกลายเป็นเส้นละหกสิบห้าบาท นั้นครูก็บอกครูมาพิจารณาดูแล้วเนี่ยไอ้เบอร์สามร้อยสิบเจ็ดมันแทบจะไม่ค่อยมีคนใช้แล้วในปัจจุบัน แล้วครูจะซื้อให้ยางมันแพงกว่าเส้นละห้าบาททำไมครูก็ซื้อ สองจุดเจ็ดห้า มาใส่ให้ชาวบ้านเขาต้นทุนครูก็ลดไปแล้วเส้นละห้าบาท นะฮะ เอาไปใส่ สองจุดเจ็ดห้า สิบเจ็ด ก็ได้ไปใส่ สามจุดศูนย์ศูนย์ สิบเจ็ด ก็ได้เข้าใจครับนะ เคลียร์นะตรงนี้นะครับอ่า อ่ากลับมาดูตรงนี้ต่อ <coughs> นะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้ง เสียงรถสองแถวเขาเบิ้ลเครื่องอยู่นะครับ ทีนี้หลังจากเมื่อวานเนี่ยนะครับ อ่าโจเขาช่วยอยู่จนถึงรอบค่ำช่วยเปลี่ยนยางคันนี้เสร็จ ก็คันเนี้ยเขาก็เป่าทำความสะอาดฝุ่นผ้าเบรกให้ครูก็เห็นครูก็ได้ยินอยู่ แล้วพอเขาเป่าเสร็จครูก็เดินไปดูผ้าเบรกเนี่ยเป็น เค วี บี เป็นผ้าเบรกของแท้อยู่เลยนะ อ่าเขาก็ประกอบกลับไปเสร็จเรียบร้อยโจนักศึกษารอบเช้าบ่ายกลับบ้านไปแล้ว พอถึงรอบค่ำคันนี้ผู้ช่วยพยาบาลเขายังไม่มาเอารถเพราะว่าเขาเข้าเวร พอช่วงเย็นครูอาบน้ำอาบท่าเสร็จมาเตรียมตัวสอนรอบค่ำว่างแล้วครูก็เลยเดินไปดูที่รถปรากฏว่าพอเวลาครูหมุนล้อเนี่ยมันไม่ได้หมุนได้อย่างนี้นะเมื่อวานมันจะเป็นอย่างนี้คือหมุนได้แล้วหยุด พอหยุดเสร็จครูต้องมาเนี่ยดึงอย่างเงี้ยมันถึงจะหมุนพอหลุดตรงนี้ปุ๊บมันก็หมุนได้จะหนืดหนืด ครูก็ไปลองบีบเบรกระยะฟรีเบรกก็ได้ บีบเบรกมันก็ปล่อยดีดีในระดับหนึ่งครูก็เลยมาดูว่า แล้วมันเป็นเพราะอะไร มันถึงหนืดถึงฟรีนะฮะครูก็มาดูอ่ะล้อแม็ก ดูล้อแม็ก ครูสันนิษฐานอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะผ้าเบรกเมื่อวานเห็นแล้วมันคือของแท้ ล้อแม็กถ้าเป็นล้อของเทียม จะเจอปัญหานะครับ เบ้าลูกปืนไม่ค่อยทนหลวมง่าย ไอ้ดุมที่ทำมาข้างในไม่กลมไม่ได้ center อ่าเนื้อโลหะเนื้ออลูมิเนียมเนื้อเนี่ยที่มันทำล้อเนี่ย ก็มันเทียบกับของแท้ไม่ได้ เพราะว่าหลายๆครั้งที่ล้อแม็กเขามีปัญหาดุ้งเนี่ยเวลาไปถามให้เขารีดให้เขาดัดเนี่ยร้านที่รับทำบอกเลยว่าถ้าเป็นล้อของเทียมเนี่ย เขาไม่รับเพราะว่าพออะไรนะพอดัดอะไรแล้วมันกรอบมันแตกง่าย ครูก็ไปดูก่อนนะล้อนะครับ พอดูล้อเสร็จปุ๊บครูก็มาขยับดูตรงนี้ เนี่ยที่จะสื่อที่จะทำเป็นคลิปเนี่ยจุดมุ่งหมายของคลิปเนี่ยตรงนี้ เออมันมันก็ทำไมครับบีบมันก็ยุบปล่อยมันก็เด้งแต่มันคืนตัวไม่สุด ใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้คือครูทำคลิปบอกไปว่าหลังจากหมดฝนแล้วเนี่ยเรามา service รถกัน นะก็มี service อะไรไปครับ เบรกล้อหน้า
เบรก หน้า
โซ่ แล้วครูก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องทำการ service เบรกล้อหลังแต่พอดีมันมีภาระหลายอย่างอยู่เลยยังไม่ได้ทำ ไอ้คันนี้ก็เช่นเดียวกันมันใช้มานานเนี่ย ไอ้ตรงลูกเบี้ยวตรงเนี้ยที่ครูบอกว่ามันก็จะทำไมครับ สกปรก ข้างนอกก็จะโดนน้ำโดนฝุ่น ข้างในก็จะมีฝุ่นละอองถ้าเบรกใช่ป่ะครับเพราะนั้นเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยแรงจากเท้าเราทำให้ลูกเบี้ยวบิดอย่างนี้ใช่ป่ะ เสร็จแล้วเวลากลับก็จะมีแค่สปริงตัวนี้ กับสปริงที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นตัวดันกลับ แต่บางทีมันใช้มานานๆเนี่ยมันสกปรกเยอะ เหยียบแต่มันกลับไม่สุด พอมันกลับไม่สุดก็คือเจอปัญหาเบรกค้าง เบรกค้างทำยังไงก็ต้องถอดเบรกใช่ไหมครับออกมาล้างทำความสะอาด พอออกมาล้างทำความสะอาดไอ้ตรงลูกเบี้ยวต้องถอดไหมครับ
ถอด
ถอดแล้วครูก็ทำคลิปไปแล้วว่า ถ้าถอดมาทำความสะอาดคือคุณแค่ทำความสะอาดเวลาประกอบกับก็เอาจระบีสารหล่อลื่นทาบางๆไม่มีความจำเป็นครับที่จะต้องไปทำอะไรนะถ้ามันไม่มีมาจากโรงงานนะ
บาก บาก
อ่าไม่ต้องไปบากไม่ต้องไปทำรอยที่มันอยู่ในร่องไม่ต้องไปทำหาเรื่องเปล่าๆชัดเจนนะ อ่า ทีนี้ของคันเนี้ยนอกจากมันจะมีปัญหาเรื่องสกปรกแล้ว มันยังเจอปัญหาก็คือไอตัวเสื้อ ของไอตัวลูกเบี้ยวตัวเนี้ย ถ้าถ้าเป็นรถที่เป็นระบบโซ่เนี่ยมันจะมีฝาปิดนี่นะฝาปิดดุมเบรก ไอตัวเนี้ยก็คือเสื้อมันอะเสื้อของตัวลูกเบี้ยว เวลาเราใช้ไปนานๆเข้าเนี่ยลูกเบี้ยวมันสึกไหมครับ
สึก
สึกไอตัวเสื้อลูกเบี้ยวฝาปิดสึกไหมครับสึก
สึก
พอมันสึกปุ๊บอ่ะ ถ้าในกรณีเป็นฝาอันนี้ ถ้าเป็นดัมเบรกของรถโซ่ ถ้ามันสึก แล้วเรามีงบประมาณในการเปลี่ยนเราก็ทำไมครับ
เปลี่ยน
อ่าซื้อฝาปิดดุมเบรกมาเปลี่ยน
ซื้อฝา เปลี่ยน
ลูกเบี้ยวก็พิจารณาเอาถ้าสึกเยอะก็คือเปลี่ยนคู่กันไป แล้วครูพูดดักคอตรงนี้เลยครูครับ ถ้าผมไม่เปลี่ยนครับอ่า ผมจะไปลงกลึงครับ แล้วให้ลงกลึงกลึงบูทใส่ได้ไหม ได้ครับ จะกลึงเป็นบูททองเหลืองบูทเหล็กบูทสแตนเลสให้เขากลึงได้เลยทำได้เลยครับแต่ครูจะถามว่า ค่าแรงให้เขากลึงบูท
ใกล้เคียง
อ่ากับซื้อฝาปิดดุมใหม่คุณไปเทียบราคากันก่อนแล้วคุณไปตัดสินใจเอาเอง
ใช่
เพราะครูสอนเนี่ยคือครูจะรู้เลยต้องมีคำถามอย่างนี้เกิดขึ้น นะเคลียร์นะ แล้วทีนี้คันนี้แหละครับ นอกจากมันจะฝืดมันสกปรกแล้วเดี๋ยวท่านดูดีๆนะอ่าเดี๋ยวครูจะขยับ เนี่ย คือไอตัวเสื้อเนี่ย ของตัวลูกเบี้ยวเบรกอ่ะ มันสึกด้วย พอมันสึกด้วยเวลาเราบีบเบรกปุ๊บแรงแรงมันจะกระทำกับตัวสายเบรกใช่ไหมครับมันดึงแต่ตอนกลับมันกลับไม่เต็มที่เพราะว่าสายเบรกก็ฝืด ตัวลูกเบี้ยวก็ฝืดก็สกปรก และไอ้รูเนี่ยที่เสื้อมันเนี่ยปกตินี่ครูสมมุตินะมันกลมอย่างนี้ใช่ป่ะ พอใช้ไปรูมันสึกมันจะเป็นอย่างนี้พอเวลาเราเหยียบเบรกมันทำไมครับมันคลอนมันกลับแล้วมันไม่ได้ center ไม่ได้ศูนย์กลางมันก็ทำไมครับฝืดๆติดติดขัดขัดเป็นบางช่วง ทำไงครับครู ถ้าในกรณีอย่างเคสนี้คันนี้ สมมุตินะเราจะเปลี่ยนนะครับแก้ไขปัญหาแบบทีเดียวจบ ถอดห้องเฟืองท้ายออก แล้วเปลี่ยนฝานี้ใหม่ แต่คุณก็จะต้องทำไมครับหรือไอ้พวกฝั่งสายพานหรือเฟืองท้ายออกนะพอรื้อเสร็จปุ๊บคือเปลี่ยนฝาตัวนี้ใหม่เสื้อตัวลูกเบี้ยวเบรก จบราคาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่แต่อ่ะโจย้ายมาที่นี่ ที่ยามาฮ่า ครูครูไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับแค่มาทำคลิปให้เข้าใจนะครับ แต่พอเราครูเอายามาฮ่าคันนี้มาเปรียบเทียบ อ่ะ ก็ มีเสื้อลูกเบี้ยวเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดในกรณีเป็นคันนี้เพราะเวลาครูทำคลิปจะมีคนถามว่า มันเหมือนกันทุกรุ่นไหม มันเอาไปใช้กันได้ทุกรุ่นไหมครูบอกว่าคุณดูเป็นคลิปคลิปเป็นคันๆดีกว่า คันเนี้ย ถ้าในกรณีเสื้อลูกเบี้ยวมันสึก ท่านดูเนี่ยฮะมันมีการแยกห้องไหมครับ คันนี้ไม่แยกห้องนะครับนี่ท่านดูเห็นไหมครับนี่รูที่เราจะใส่ตัวลูกเบี้ยวเบรก นูโวมิโอฟิโน นะแต่กว่าจะสึกมันใช้เวลาหลายปีนะนี่แต่ครูพูดถึงว่าถ้ามันสึกมันเยอะจนมันหลวมมันคอนเยอะ แล้วไม่พูดถึงการไปกึงบูทนะ การตีปอกอะไรไม่พูดถึงนะพูดถึงว่าถ้าจะเปลี่ยน เปลี่ยนแข้งทั้งอันครับ เพราะไอ้รูนี้มันไม่ได้แยกเสื้อใช่ไหมครับมันติดเป็นชิ้นเดียวกับแข้งคุณต้องเปลี่ยนแข้ง ไอ้แข้งเนี่ยมันพันกว่าบาทสองพันเองมั้งแต่ปัญหาคือแข้งเนี่ยมันมีอะไรครับ มันมีหมายเลขเครื่อง เพราะฉะนั้นบางทีใช้งานไปมันสกปรกมันฝืดขี้เหนียวไม่ล้างไม่อะไรใช่ไหมกลัวไหมฝืนเบรกฝืนเบรก มันเป็นอลูมิเนียมใช้ไปรูมันก็ยิ่งสึกมันก็ยิ่งคว้ายิ่งขยายเบรกมันก็ไม่กระชับมันก็ไม่คืนกลับติดติดขัดขัด นะ อย่าขี้เหนียวครับเวลามันสกปรก service ทำความสะอาด นะไม่อยากเสียตังค์ก็ถอดทำเองดูคลิปครูอะไรก็ว่าไป นะจะได้เข้าใจนะครับว่า ไอ้คันเนี้ย ถ้ามีปัญหา ถ้าจะเปลี่ยนใหม่ คือทำไมครับผ่าเครื่องเปลี่ยนแคร้งเลย เพราะว่าไอ้รูลูกเบี้ยวเบรกมันสึกอ่ะโจขยับกลับมาที่ คลิก แต่ถ้าเกิดเป็นคันนี้ ถ้ามันเจอปัญหาเดียวกัน ไอ้รูที่ใส่ลูกเบี้ยวมันสึก คันนี้ไม่ต้องผ่าเครื่อง ไม่ต้องเปลี่ยนแคร้งใหม่แค่ทำไมครับหรือฝั่งสายพาน หรือห้องเฟืองท้ายออกถูกไหมฮะถอดท่อถอดล้อถอดเบรกแล้วก็แกะไอ้ฝาเนี่ยฝาห้องเฟืองท้ายตรงเนี้ยออกแล้วก็ไปซื้อไอ้ฝาครอบห้องเฟืองท้ายมาเปลี่ยน เพราะว่ารูที่ใส่ลูกเบี้ยวเบรกมันติดอยู่กับฝานี้ นะจะได้เข้าใจครูถึงได้บอกว่า เวลาจะซื้อรถมาใช้งานเนี่ย ควรจะศึกษาสักนิดนึง อย่าไปดูแต่เพียงว่าโอ้โหขับไปไหนก็เจอเขาใช้เยอะแยะเลย นะฮะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เขาใช้อ่ะแล้วมันทนเนี่ยเขาดูแลดีหรือไม่ดีเพราะพฤติกรรมการใช้แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน พอเห็นเขาซื้อมาใช้เขามีตังค์เขาขี่ปีสองปีก็ทำไมครับอ่าเปลี่ยนรถปล่อยโดนยึด แต่ของเราบางคนไม่ได้รวยกะใช้กันห้าปีสิบปี พอมาใช้ไม่ดูแลไอ้นั่นเสียไอ้นู่นเสียก็มาบ่นอีกใช่ไหมไม่เห็นทนเลย มาถามครูครูแนะนำรถอะไรดีบอกไม่แนะนำดีกว่าครับไปพิจารณาเอาเอง มันดีครูก็เสมอตัวไม่ดีก็มาโทษครูเนี่ยครูเขาแนะนำมานะครับ ก็ถือว่า จะได้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ส่วนคันเนี้ย ของคุณผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยคือเขาบอกว่าเขายังไม่สะดวกทำเขาไม่ว่างแล้วอีกอย่างเมื่อวานก็พูดไปเรื่องเบรกไม่อยู่เบรกมันจมอ่ะ แกก็บอกว่าขับแค่อยู่ในโรงพยาบาล <laughs> ไม่เป็นไรหรอก นะ ไอเราอยากจะทำให้ดีนะถือว่าเป็นเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะจะได้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องไปนะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ